จับปลาไปในตัว
ถ้าจะ จับปลาพ่อหนูไปเป็น ที่คนจับปลาแล้วไหม
โอ้พี่หยงระบายสวยอ่ะ
โหโห ระบายสวยเหรอ ต้องสู้ฉันไม่ได้แน่ๆไปเองใช้ไม่ได้หรอก โยงทำไมเธอระบายแค่สีเดียววะ เธอโยงเดี๋ยวขอโทษหน่อยนะคะ พ่อมันเหมือนตัวไหนรู้ไหม
เหมือนอะไรคะ
คล้ายๆคุณลูมิไง
อ๋อใช่เลยสีม่วงเหมือนคุรุมิเลย
พ่องงไหมทำไมวันนี้หนูมีแต่สีม่วงเต็มตัวทั้งนั้นเลย
อือฮึ
สวยอ่ะโอ้ย
สีแดงมาเลย
สีเด่น
อะไรนะโย
สีแดง
เป็นลายชักสีชมพูแทนก็ได้เลย
อยากจะ ดับหัว
น้ำเปล่าก่อน
ใช้สีแดงอ่ะ
ตาอยากได้สีม่วง
เนี่ยไปกับเอิงเอยได้เลย
หนูมีสองสีอ่ะม่วงอ่ะม่วงแบบอ่อนๆกับ
ใช่ แต่ถ้าเอิงเอยจะใช้สีเหลืองก็เอาที่ตันหยงก็ได้ลูกเออ
นั่นไง เออก็แบ่งกันแชร์กันแชร์กัน พี่เอิงเอยมาไว้ข้างพี่ตันหยงดิจะได้เอามาด้านเดียวไง เออแชร์สีกัน
เออแบ่งกันได้เลย
เดี๋ยวก็มาข้างฉัน
อืม
เออ
ทานนะ ทานนะ หัวจ้าเหรอ
เอกเอาข้าวอะไรบ้างวะเอก
ยังไม่หิวเลยอ่ะ ปกตินี่กินบ่ายอยู่แล้วไง เช้ากินกาแฟมาแล้ว
บ้านกีนไปปั้นดินจริงวะ
ใช่ไหม
มีมาดมันส่งมาให้ดูด้วย
เออ
บอกเขาหน้าว่าเออไปเขาเคาะ <laughs> เงียบไปมันก็เงียบเลย
วันนั้นเจอกันที่เซเว่นที่มันโกงบอกเออเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นที่บ้านสวนโอ้โหมันก็ขยันไป <laughs> พอดีไงพาเอยไปเซเว่นปุ๊บไปเจอกันพอดีเลย แล้วกีมันจำเอยได้ไง
เออ
พี่เอยทำอะไรอยู่คะ <laughs>
ดูเบ๊เมื่อกี้
โอ้โหพี่หยงระบายสีสวยเลย
โหพ่อคิดไม่คิดว่าหนู
น้องอิ่มก็จะสวยนะน่ะ
พ่อคิดว่าอิ่มสวยเหรอ
สวยทุกคนแหละลูก
มีหลายสีนะสวยนะมีหลายสีดีอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
colorful เลย
แดงโบเลือก
โอ้ยศิลปะ ทำไมหน้าแดงกันทั้งคู่เลยเนี่ยสามคนเลยนะ
ร้อนมั้ง
มันตัดไปเลย
เช้าพี่หยงกินข้าวกับอะไรอ่ะลูก กินข้าวเช้าไหมเนี่ยหยงอ่ะ
กินไหม
ปกติอ่ะ
กินกิน
พ่อจ๋าพ่อส่งสีให้หน่อย
ผสมได้เลยหนูผสมเลยค่ะไหนผสมยังไงคะ
ไม่ได้
ได้ไงลองสิลองสิโอ้โหเป็นสีอะไรล่ะเป็นสีเขียวเลยเหรอ
อันนี้
ป้าวเป็นสีเขียวเลย
เอาเป็นชมพูอ่อน
ครับไหนพี่เอ๋ยระบายอะไรลูก
กระต่าย ตอนนี้มันเหมือนกระต่ายแล้ว พ่อสวยไหม
สวย
พ่อจ๋าพ่อหนูจะเชียร์นี้
ฮะ
นี้
อ่า
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
พับเลยนะ